สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปก่อนหน้านะครับผมได้พูดเกี่ยวกับการซื้อไปแล้วนะครับแล้วคลิปนี้นะครับเราก็จะพูดเกี่ยวกับการนำของที่เราซื้อมาแล้วไปขายนะครับอันดับแรกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบไหนมานะครับในการซื้อแบบหนึ่ง สอง สาม สี่หรือห้านะครับที่เราได้ไปการซื้อของมาแล้วเนี่ย มันก็สามารถแยกขายได้เป็นอย่างๆนะครับอันดับแรกเลยที่ผมขายอยู่ประจำเลยนะครับก็จะเป็น เราต้องดูก่อนครับว่าของเนี่ยที่เราไปซื้อมาเป็นประเภทไหนอ่าแบบนี้นะครับอย่างเช่นของถ้ายังมีสภาพสมบูรณ์นะครับใช้การได้หรือว่ามียังมีสภาพสมบูรณ์อยู่ที่สามารถนำไปซ่อมขายได้เนี่ย ผมก็จะนำไปขายแบบ เป็นของมือสองในความเข้าใจง่ายๆก็คืออาจจะ มีพ่อค้านะครับที่รู้จักกันเขาก็จะมารับซื้อแล้วเขาก็จะนำไปขายเป็นของมือสองตามตลาดนัดอย่างเช่นตลาดรถไฟตลาดคลองถมตลาดสังกะสีอะไรแบบนี้นะครับก็คือการขายของแบบเป็นของใช้งานหรือพอที่จะนำไปซ่อมได้นะครับอันดับแรกนะครับ อันดับที่สองเลยนะครับก็คืออาจจะ มันก็คล้ายๆกับขายอย่างแรกนะครับก็คือขายแบบเป็นอะไหล่ครับขายแบบเป็นอะไหล่ก็คืออาจจะนำไปขายร้านนะครับที่เขารับซ่อมโดยตรงอย่างเช่นอาจจะเป็นแอร์หรือเป็นเครื่องซักผ้าที่มอเตอร์ยังดีอยู่นะครับเราก็อาจจะนำมอเตอร์แบบถอดไปให้เขาไปขายให้เขาแบบเป็นของแบบอะไหล่นะครับก็จะได้ราคานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับของที่ผมขายอยู่เนี่ย เอ่อผมจะเน้นแบบที่สามก็คือการมาแยกขายแบบรีไซเคิลนะครับเพราะว่าของในแต่ที่ผมไปซื้อมาแต่ละที่เนี่ยอย่างเช่นพวกแอร์เก่าๆอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะพังมันก็จะเสีย การที่เราซื้อมาแล้วปุ๊บเรามาแยกขายแบบรีไซเคิลเนี่ยคือเราไม่ต้องรอเลยครับคือเราไม่ต้องรออย่างเช่นถ้าเกิดเราจะนำของเนี่ยไปขายเองที่ตลาดเนี่ยบางทีคนที่เขาไม่ถูกใจหรือราคามันสูงไปเขาก็จะไม่ซื้อเราอ่านะครับเขาก็จะไม่ซื้อเรา ของแบบนี้นะครับผมขอขยายความนะครับขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือคำที่ผมเคยพูดว่า ซื้อมาขายไป นะครับซื้อมาขายไปเนี่ยมันมีเส้นบางๆครับ ผมเข้าใจครับว่าทุกคนก็ต้องมองว่าอ้าวของมันก็ต้องซื้อมาแล้วมันก็ต้องขายไปสิวะมันจะมาเก็บไว้ทำไมอะไรแบบนี้นะครับแต่ไอ้คำว่าซื้อมาขายไปของผมเนี่ยคือเราซื้อมาแล้วเราสามารถขายได้ทันทีเลย คือของแบบรีไซเคิลเนี่ยเราสามารถขายได้ทันทีเลยเพราะว่า ซื้อมาขายไปรีไซเคิลเนี่ย เขาจะมีโรงงานหรือจะมีร้านที่รองรับเราอยู่แล้วก็คือ ซื้อแอร์มาเราแกะแอร์เนี่ยเหล็กก็ขายได้เลยทองแดงอลูมิเนียมอะไรพวกนี้สามารถนำไปขายได้เลยครับมีรองรับเลยโดยที่เราไม่ต้องรอแต่ซื้อมาขายไปอีกแบบนึงก็คือการซื้อมาแล้วแล้วเรามาตั้งขายเนี่ยมันจะช้ากว่า เพราะว่าบางทีคนถ้าเขาไม่ต้องการอะไรในตัวของแอร์ตัวเนี้ยหรือเขาคิดว่ามันใช้ไม่ได้เขาก็ไม่เอาหรือว่าเขาคิดว่าราคามันสูงไปเขาก็อาจจะไม่ซื้อเรา มันไม่ได้ซื้อมาขายไปครับ คือมันซื้อมาตั้งไว้ก่อนแล้วค่อยขาย อ่า มันจะมีเส้นบางๆครับ ก็คือคำว่าซื้อมาขายไปของผมเนี่ย คือที่ผมชอบที่ผมถนัดเนี่ย ก็คือซื้อมาปุ๊บ สามารถขายได้ปั๊บเลย ก็คือแยกชิ้นส่วนขายได้เลย ก็คือซื้อแล้วขายแบบรีไซเคิล อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมมาขยายความให้นิดนึงก็คือ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าของซื้อมามันก็ต้องขายไปอยู่แล้ว อย่างเช่น คุณซื้อเสื้อผ้ามา แล้วคุณขายได้เลยไหมครับ ถ้าคนไม่ชอบลายเสื้อผ้า คุณก็ขายไม่ได้ครับ ก็จะต้องรอให้คนที่เขาชอบว่าเออเสื้อลายนี้สวยนะ เสื้อตัวนี้สวยนะ เขาถึงจะซื้อคุณ หรือเขาต้องการจะใส่ เขาถึงจะซื้อคุณ นึกออกไหมครับ แต่ซื้อมาขายไปของผมเนี่ยคือซื้อปุ๊บเข้าโรงงานได้เลย เพราะโรงงานพวกนี้เขารองรับอยู่แล้ว เพราะเขาเอาไปหลอมเลย เขาไม่ได้มาดูว่ามันสวยไหม หรือมันใช้ได้ไหม อ่า แบบนี้นะครับ ราคามันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ อาจจะตกมานิดนึง อย่างเช่นมอเตอร์ลูกนี้เราอาจจะไปขายได้สักร้อยหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราไปขายเป็นของอะไรอาจจะขายสักร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบ แบบเนี้ย อ่า มันก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ถามว่าขายได้เลยไหม ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ได้ครับ มัน มันไม่ได้อย่างที่เราคิดหรอกครับว่า เอ้ย ซื้อมาแล้วมันต้องขายได้เลยอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าถ้าเมื่ออย่างนั้นนะครับ ก็ขายกันได้บอกแล้วครับ ก็คือไม่มีใครมานั่งแกะหรือมานั่งทำหรอกครับ เอานี้เอา เอา เรามองภาพจริงๆนะครับ มองเรื่องจริงๆ แต่ถ้าเกิดเราซื้อมาปุ๊บ เรามาแกะขายเนี่ย อาจ อาจจะหายไปสักนิดนึง แต่สามารถเรา เราได้เงินเลยแล้วเราได้กำไรเลยเนี่ย ผมก็เลือกที่จะขายแบบนั้นมากกว่าครับ เพราะว่าไม่ต้องมานั่งรอว่าถูกใจไม่ถูกใจ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการซื้อ แล้วก็เออ ไม่ใช่ซื้อสิ ซื้อเรา เราซื้อไปแล้ว หมายถึงว่าการขายนะครับ ว่ามีประเภทแบบไหนบ้าง ก็แยกออกมาก็คือการแบบไปนั่งขายตามตลาดนัด อ่า นะครับ แล้วก็ขายแบบอะไหล่นะครับ ขายแบบส่งอะไหล่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ขายแบบรีไซเคิลนะครับ ถ้าถามผมส่วนใหญ่แล้วที่ผมซื้อมาของแต่ละอย่าง ผมก็จะเน้นแบบที่สามก็คือขายแบบรีไซเคิลเลยครับ ก็ความเข้าใจในการขายของก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาแบบง่ายๆสั้นๆนะครับ ไม่ต้องยืดเยื้อมาก ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ